นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดบห้าร้อยชาติสติคุมภะชาดบ สารัถะแห่งพระพุทธศาสนาข้อสำคัญที่ประจักษแจ้งทั่วกันอย่างหนึ่งก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่งในแผ่นดินมคตซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปักธงชัยประกาศศาสนาไว้ก็ไม่พ้นจากความจริงข้อนี้ได้เมื่อสิ้นอำนาจพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้ทำปิดตุคาขึ้นครองมคตตามคำยุยงของพระเทวทัต ก่อสร้างพุทธสถานใหม่ขึ้นที่ขยาศีสัตแยกสงเป็นสองส่วนภิกษุบวชใหม่เกือบทั้งหมดกับเครื่องบริขารออกเดินตามหลังพระเทวทัตไปจำพรรษาณนะพระอารามใหม่นั้นมอบตัวเป็นศิษย์และปฏิบัติตามคำสอนที่พระเทวทัตบัญญัติขึ้นใหม่อย่างหลงผิดข้าวของเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกทั้งหลายเราเก็บมาหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อไปอยู่ที่พระอารามแห่งใหม่ คงสะดวกสบายขึ้นเยอะนะพระพุทธเจ้าค่ะการต่อมาแม้ว่าพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์คือพระสารีบุตรและพระโมกขลานะจะนำกลับมาได้ทั้งหมดแต่ปริศนาอันเป็นข้อวิพากษ์อยู่ไม่คลายเกี่ยวกับภิกษุสงฆ์ที่ไปใกล้ชิดเชื่อฟังพระเทวทัตก็คือยังจะมีพระธรรมวินนยและจิตธรรมครบถ้วนเช่นเดิมอยู่หรือไม่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าผู้ทรงมีบุกเพนิวาสานุสติยาณอย่างรู้ในสรรพชีวิตทุกภพชาติจึงทรงมีพระกรุณาที่คุณตรัสเล่าชาดกแสดงโทษของการครบหาคนผ่านขึ้นในสัตติคุมภะชาดกว่าการละครั้งหนึ่งยุคสมัยที่พระเจ้าปัญจาละครองประเทศอุตรปรปัญจาละ ยังมีนกแขกเต้าพี่น้องสองตัวถูกพายุก,กระโชกพัดออกไปไกลาจากรังที่อาศัยนกแขกเต้าทั้งสองปลิวคว้างมาตามแรงลมและพัดแยกออกจากกันตั้งแต่บัดนั้นโอ้ยลมแรงลมพัดแรงเหลือเกินโอ้ยโอ้ยพี่พี่ท่านพ,พี่เราต้องจากกันร้อนลมนี้เลยนี่นกตัวพี่ ถูกลมพัดร่วงหล่นในป่าอันเขียวขจีร่มเย็นทางทิศเหนือที่นี่เป็นสถานบอมเพญธรรมของเหล่าฤาษีนกแขกเตา่าร่วงหล่นลงมาบนกองดอกไม้แท่นบูชาฮะเจ้านกน้อยโชคดีของเจ้านะเนี่ยที่ตกลงบนดอกไม้พอดีไม่งั้นเจ้าคงต้องบาดเจ็บแน่ๆมามะมา,มาเถิดเราจะดูแลเจ้าเอง พระฤาสีเก็บนกตัวนั้นเลี้ยงดูไว้ใกล้อาสมตั้งชื่อให้ว่าบุปผากะบุปผากะได้ฟังธรรมะและคําสอนซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีมีคุณต่อตนและผู้อื่นทุกวันจิตใจก็เยือกเย็นอยู่ในกระแสธรรมอันบาปก,กรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทําแม้แต่การคิดร้ายต่อบุคคลอื่นกรรมนั้นก็จะทําให้เรามีจิตใจไม่สงบ ดำรงชีวิตด้วยจิตใจอันมนหมองดีนะท่านฤาษีที่ท่านสอนให้ผมกินแต่ผลไม้ไม่กินนอนเหมือนตัวอื่นๆไม่งั้นน่ะผมคงทำบาปทํากรรมกับเจ้าหนอนพวกนั้นส่วนนกแขกเต้าผู้เป็นน้องถูกกระแสลมส่งมาตกในโรงเก็บอาวุธภายในรังโจนคราวดำผู้ดุร้ายอา้าวนกแขกเต้านี่นะมาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยดีนะที่ไม่ตกมาโดนคมหอกนะ่ะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละข้าจะช่วยเลี้ยงแกก็ได้เพื่อจะมีประโยชน์มั่งนกแขกเต่าผู้น้องเติบโตขึ้นภายในชุมโจรได้รู้เห็นแต่การกระทําชั่วได้ยินแต่คำพูดไม่ดีตลอดมาก็จดจำเป็นนิสัยชื่อสติคุ้มพระก็แล้วกันเพราะข้าเจอแกในกองอาวุธนี่นะเหมาะกับแกเลยนะเนี่ยมาอยู่กับข้านะข้าจะสอนแกปล้นจี้ เจ้านกสติคุ้มพระต่อมาอีกไม่นานป่าไม้ชายแดนบริเวณนี้ก็มีขบวนประพาสป่าล่ากวางของพระเจ้าปัญจาละผ่านมาพระราชาปัญจาละเสด็จมายังป่าใกล้รังโจรโดยไม่รู้พระองค์พระทรงตามรอยกวางมาอย่างสําราญพระไทยตามไปทางนั้นสิทหารเราว่าเจ้ากวางอ่ะต้องวิ่งหนีไปทางนั้นแน่ๆข้างหน้านั้นหรือพระเจ้าค่ะนั่นไงในป่าโป่งข้างหน้านั่นอ่ะมีหญ้าอ่อนอยู่ แสดงว่าต้องมีกวางให้ยิงแน่ๆทุกคนฟังนะหากแม้นว่าไล่ต้นกวางจนมันหนีออกมาแล้วหากผู้ใดปล่อยให้กวางหนีออกไปทางตนเองได้เราจะลงโทษอย่างหนักเมื่อพระเจ้าปัญจาละตรัสจบก็มีกวางเจ้ากรรมวิ่งผ่านพระพักเหมือนจะลองดีเฮ้ยต้องกวางโถเอยหนีไปทางนั้นซะได้ทหารรีบล้อมจับกวางตัวนั้นไว้หน่อยนะท้าทายเราใช่ไหม ม่อดแน่จกกเจ้วยคติยะมานะของราชาพระเจ้าปัญจาละก็ควบขับมา้าทรงตามไล่กวางนั้นไปอย่างเร็วจนข้าทหารทุกคนไม่มีใครเสด็จได้ทันเฮอเจ้าก,กวางตัวนี้วิ่งเร็วน่าดูอ่ะแต่จะหนีม้าเร็วของเราไม่ได้อย่างไรอย่างนี้มันต้องเจอกันหน่อยสักแล้วมีแต่ขุนศึกวัยชาราเท่านั้นที่ขี่ม้าติดตามพระราชาจนพบ ทั้งสองตามรอยกวางขาวตัวนั้นจนเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่เห็นแม้เงากวางข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ทับพักที่นั่นก่อนเถิดพระเจ้าค่ะดีเหมือนกันเราชักจะเหนื่อยละพระเจ้าปัญจาละประทับอย่างโคนไม้นั่งอยู่ไม่นานนักก็มีอาจพักอย่างสำราญได้เพราะรำคาญพระไทยกับเศีงนกตัวหนึ่งโอโ้ท้องเฮ็ดรอยรอดมาดมารอดมา,อดมา,อดมาเอามาเร็วเข้านะเอามาเอามาเร็วเอามาเร็ว ลำคาญจริงๆเสียงใครที่ไหนเนี่ยนกตัวนี้คือสัตติคุมภะซึ่งอาศัยอยู่กับโจรป่าพฤติกรรมต่างๆจึงเหมือนกับเหล่าโจรร่นร่น,ร,นร่นมาเลยวันมาเลยฆ่ามันฆ่ามันนี้หมดฆ่ามัน,มมมนสัตติคุมภะบินดูร่าเราจนพอใจแล้วก็รีบกลับรังโจรเพื่อไปนำทานพักพวกมาปล้นทรัพย์แต่บังเอิญทุกคนออกไปปล้นชิงกันหมดคงเหลือเพียงพ่อครัวคนหนึ่งเท่านั้น เร็วเข้าเร็วเข้าร่นมันเร็วฆ่าม <K> ันเลยฆ่า <Aladdin> มันที่หมดร่นม <flooded> anyway. ันเอะเจ้านกนี่มันบอกให้ไปป้นไขรปะเนี่ยเห็นของดีเขาละสิสัญชัตยาณนกโจรจรนะเจ้านี่ไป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 ดูก็ได้นั่นไงตาย้นไม้นั่นไงร่นเลยป้อนออกมาชิงเอาทองมันมาให้หมดเลยเอาทองมาเอาทองมาเลยเอาแล้วไงงานเข้าแล้วไม่ละโอ้โหเจ้านกเอ้ยนั่นมันพระราชากับขุนพลนะว้ยอย่าหาที่ตายเลยแกไปกลับกันเถอะ <ด>เอออออาอาาาาาทททงงงมมมมเเเนนนัสียงนกแขกเต้าดังจนเล็ดลอดมาให้พระเจ้าปัญจาละจับพิรุธและรู้พระองค์จนได้สเสด็จไปจากที่นี่เถิดพระเจ้าค่าใครโผล่มาเนี่ยข้าพระองค์เตรียมหลูกศรไว้ให้มันแล้วนั่นสิคงจะเป็นโจรแถวนี้ละมัง้งท่นไงเสียงมันมาจากทางนั้นพระเจ้าคฮ้ยที่แท้ก็เป็นเสียงนกนี่เอง โถ่เอยเจ้านกปากเปราะไปไปให้ไกลลำคาญนึิงเชียวให,ให้เหยื่อนีแล้วจำมันนะจำมันปล,ลดปลดซ้ำมันอีวปลดมาเลยนี่ไอเจ้านกตัวนี้ไม่รู้จักที่ตายหรือไงเดี๋ยวเถอะพ่อจะยิงแทนกวางซะเลยเดี๋ยวก่อนสัติคุมพระอยู่ใกล้ชิดคนผ่านจึงติดนิสัยก้าวร้าวหยาบคายจนกลายเป็นนกแขกเต่าที่น่ารังเกียจไปอย่างน่าเสียดายเอาทองมาเร็วปลดซ้ำของเจ้ามาเจ้าคนขี้ขลาด ตตตาาายยยซะ้ด้านพระเจ้าปัญจาละนั้นเมื่อทรงม้าผ่านป่าจนไกลจากรลังโจรออกมาช่วงเวลาหนึ่งพระไทยก็แช่มชืม่นเพราะได้สดับเสียงไพเราะแววมาจากพุ่มไม้ใกล้กุลบุตรหรือที่ด่าใครนะพู้จาดีมีสัมมาคารวะน่ารู้จักคบหานะเราเข้าไปดูกันเถอะขุนพลเมื่อพระราชาเสด็จมาถึงก็พบอาสมพระฤาษีและนกแขกเต้าบุพภกะเกาะอ,อยู่บนคอ เชิญท่านผู้เดินทางเข้ามาพักภายในอาสมก่อนเถิดสนทนาธรรมกันพอชื่นใจอ้าวทิดแท้ก็เสียงนกแขกเต้าตัวนี้นี่เองฮึช่างน่าฟังแท้ไม่เหมือนนกตัวเมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับน,นกตัวนี้กันเถอะท่านขุนพลพระเจ้าปัญจาละประทับใจในวาจาและกิริยาของนกแขกเต้าตัวใหม่นี้ทรงดำเนินไปสนทนาด้วยอย่างรักใคร,รเจ้านกเอ๋ยคนเลี้ยงดูเจ้าเป็นใคร ผู้อบรมสั่งสอนเป็นใครยังมีสิ่งใดเจราจาให้เราลื่นเลงอีกหรือไม่มาหาบาพิษค่าน้อยนะ่ะชื่อว่าบุพกะเป็นบุตรพระดาบทซึ่งบัดเนี้ยออกไปหาผลไม้ในป่าความรื่นเริงมีถวายก็แต่ทางจิตใจพระเจ้าค่าบุปผกะเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับในที่อันควรเพื่อรอขอพรจากพระดาบทซ,ซึ่งกำลังกลับมา ระหว่างนี้นกแขกเต้าที่ถูกเลี้ยงโดยนักบวชบัณฑิตก็ถวายธรรมะข้ออนิสงส์จากการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยวาทะไผรอบพระราชาก็อิ่มเอมพระไทยจนย่่ำเย็นไม่น่าเชื่อว่าการที่เรามาคุยกับเจ้าที่เป็นแค่นกจะทำให้เราสบายใจได้มากขนาดนี้ เมื่อพระฤาษีกลับมาก็ถวายพระพรให้พระเจ้าปัญจาละเจริญในทศพิตราชธรรมพระราชานักล่ากวางดื่มดำในธรรมรถนั้นจึงถวายสัตว์ต่อผู้ทรงศีลว่าจะเลิกล่าสัตว์ตัดชีวิตและจะจัดการให้อุตรปัญจาละกลายเป็นแผ่นดินธรรมอนันร่มเย็นถวายพระพรจงทรงพระเจริญเถิดมหาบพิตร พระฤาษีถวายนกแขกเต้าบุปป,ะปะกะแก่พระราชาเป็นสิ่งเตือนใจในหมุ่คนชีวิตข้อสำคัญข้อหนึ่งคือการคบบัณฑิตนำสุขมาให้ดังเช่นนกแขกเต้าตัวผู้น้องถูกลมพัดไปอยู่กับโจรย่อมมีกิริยาและความคิดติดไปทางร้ายดังที่มหาบาพิษประสบมานั่นแหละ มื่อพระเจ้าปัญจาละเสด็จกลับมาถึงพระนคกรก็โปรดให้ออกพระราชกฤษฎีกาหา้ามฆ่าห้ามขังสัตว์ทุกชนิดทรงสมนุกบำรุงให้ความรู้การศึกษาแก่พลเมืองเป็นภูมิคุ้มกันความชั่วรู้จักความชั่วและไม่เกลือกลัวคบหาคนชั่วอุตรปัญจาละก็เจริญรุ่งเรืองประชาชนเป็นสุขตลอดอายุไขของพระองค์ พุทธการต่อมานกแขกเต้าบุพปะกะกำเนิดเป็นภิกษุนกแขกเต้าสัตติคุมภะกำเนิดเป็นภิกษุผู้หลงเชื่อเทวทัตหัวหน้าโจรกำเนิดเป็นพระเทวทัตพระฤาษีสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า